สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับผมนายจิรพัส ส่างหลวง
กับผมนายปัญญากร ศรีวงค์
ดิฉันนางสาวน้ำมาริน เระเกียวค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การศึกษาความสามารถของสารสกัดจากฝักราชพฤกษ์เพื่อเป็นสารจับใบ
โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนาทราย ตั้งอยู่ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรรม ได้แก่ปลูกข้าว ปลูกข้าวโพด ปลูกมันฝรั่ง ปลูกลำไย ซึ่งการทำเกษตรกรรมแต่ละครั้งใช้ต้นทุนที่สูง ต้องนำไปจ่ายค่าปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืช สารจับใบเป็นสารลดแรงตึงผิวประเภทหนึ่ง ใช้ในการเกษตรอย่างแพร่หลาย ช่วยให้สารเคมีหรือฮอร์โมนจับติดเกาะใบมากขึ้น จากการรายงานพบว่าพืชวงศ์เลกูมิโนซีอี เคียซาฟิโอเดีย พบสารลดแรงตึงผิวจำพวกซาโปนิน ดังนั้นพวกเราจึงศึกษาความสามารถของฝักราชพฤกษ์และลดต้นทุนของเกษตรกร และลดการใช้สารเคมี
ต้นราชพฤกษ์ ชื่อวิทยาศาสตร์ แคชเชีย ซาคิรา ลิง อยู่ในวงศ์แคชเชียซาคิราซีอี ใบประกอบแบบขนนก มีดอกช่อสีเหลืองแบบกระจะ มีผลเป็นฝักสีน้ำตาลดำ ความยาวประมาณ สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร
ซาโปนินมีมวลโมเลกุลสูง เป็นสารกลุ่มไกลโคไซด์ คือกลุ่มสารประกอบอินทรีย์ที่เกิดจากอะไกลโคสจับกับน้ำตาลหรืออนุพันธ์ของน้ำตาล ซึ่งเรียกว่าไกลโคพาสผ่านไกลโคดิบอน ส่วนอะไกลโคสเป็นส่วนที่ไม่ใช่น้ำตาล เป็นกลุ่มสารที่มีโครงสร้างทางเคมีแตกต่างกัน ดังนั้น ฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาจึงหลากหลาย ส่วนที่เป็นน้ำตาลช่วยให้การละลายและการดูดซึมของร่างกายดีขึ้น คุณสมบัติของซาโปนินแตกต่างกันตามกลุ่มของพืช เรียกตามโครงสร้างของโมเลกุลที่ไม่มีส่วนของน้ำตาล หรือเรียกจีนิสหรือสโปจีนิส แบ่งตามกลุ่มของจีนิสได้เป็นสามกลุ่ม คือ ไตรเทอร์ปีน สเตียรอยด์ และสเตียรอยด์อัลคาลอยด์ค่ะ นำฝักราชพฤกษ์ที่ทำความสะอาดแล้วไปอบที่อุณหภูมิ หกสิบ องศา ด้วยตู้อบลมร้อนค่ะ
นำสารสกัดที่กรองแล้วไประเหยตัวทำละลายด้วยชุดกลั่น
นำสารสกัดที่ได้นำไปสกัดเป็นสารซาโปนินด้วยไดเอทิลอีเทอร์กับเอ็นบิวทานอลที่อิ่มตัวด้วยน้ำ สามครั้งค่ะ นำสารที่เหลือไปทำละลายด้วยชุดกลั่นอีกครั้งหนึ่ง นำสารละลายสารสกัดฝักราชพฤกษ์ที่สกัดด้วยเอทานอล สุราขาว สี่สิบ ดีกรี และน้ำกลั่น หนึ่ง มิลลิลิตร ใส่หลอดทดลอง สาม หลอด หลอดละ สามซ้ำ และเติมน้ำกลั่น หนึ่ง มิลลิลิตรค่ะ การทดลองที่หนึ่งเขย่าแรงๆเป็นเวลา สามสิบ วินาที สังเกตฟองและวัดส่วนสูง ตั้งไว้ สามสิบ นาที แล้ววัดส่วนสูงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ชุดการทดลองที่สองเติมกรดซัลฟิวริกเจือจาง หนึ่ง มิลลิลิตร แล้วนำไปต้มเป็นเวลา สิบ นาที และเขย่าเช่นเดียวกันกับชุดการทดลองที่หนึ่งค่ะ ชุดการทดลองที่สามเติมโซเดียมไบคาร์บอเนต หนึ่ง มิลลิลิตร นำไปต้มเป็นเวลา สิบ นาที และเขย่าเช่นเดียวกันกับชุดการทดลองที่หนึ่งค่ะ
นำใบลำไยที่มีสีและขนาดเท่ากันมาล้างทำความสะอาด แล้วฉีดพ่นสารสกัดที่ได้ลงไป สังเกตการจับตัวของหยดน้ำบนใบ
ผลการทดลอง จากการศึกษาความสามารถของสารสกัดจากฝักราชพฤกษ์เพื่อเป็นสารจับใบโดยใช้เอทานอล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สุราขาว สี่สิบ ดีกรี และน้ำกลั่นเพื่อเป็นตัวทำละลาย แล้วนำมาทดสอบหาสารซาโปนินโดยใช้การเขย่าและสังเกตฟอง พบว่าทุกชุดการทดลองเกิดฟอง โดยเอทานอล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีฟองสูง หนึ่งจุดหนึ่ง เซนติเมตร สุราขาว สี่สิบ ดีกรี มีฟองสูง ศูนย์จุดสี่สาม เซนติเมตร น้ำกลั่นมีฟองสูง ศูนย์จุดสองห้า เซนติเมตร เมื่อตั้งทิ้งไว้ สามสิบ นาที มีฟองลดลงเหลือ ศูนย์จุดแปดสาม ศูนย์จุดสอง และ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตร ทำการทดสอบหาสารซาโปนินไกลโคไซด์ โดยหยดกรดซัลฟิวริก นำไปต้มและเขย่า พบว่าทุกหลอดเกิดฟอง เมื่อตั้งทิ้งไว้ สามสิบ นาที พบว่าสารสกัดเอทานอล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สุราขาว สี่สิบ ดีกรี และน้ำกลั่นมีฟองลดลงเหลือ หนึ่งจุดสองห้า ศูนย์จุดหก และ ศูนย์จุดสาม เซนติเมตร ดังตารางที่สอง เมื่อนำสารสกัดเติมโซเดียมไบคาร์บอเนต แล้วนำไปต้มและเขย่า พบว่ามีสารสกัดจากเอทานอลเท่านั้นที่มีฟองเหลือ หนึ่ง เซนติเมตร ดังตารางที่สาม ทดสอบความสามารถในการจับใบ โดยฉีดพ่นสารลงบนใบลำไย เปรียบเทียบกับสารจับใบที่ขายตามท้องตลาด น้ำยาล้างจาน และน้ำกลั่น พบว่าสารสกัดจากฝักราชพฤกษ์ทั้งสามมีความสามารถใกล้เคียงกันกับสารจับใบ คือมีละอองน้ำขนาดเล็กเกาะติดทั่วใบ ใบมีความมันวาว ดังตารางที่สี่ สรุปและอธิบายผล จากการศึกษาความสามารถของสารสกัดจากฝักราชพฤกษ์เพื่อเป็นสารจับใบ พบว่าทั้งสามสารสกัดเกิดฟอง ซึ่งเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของซาโปนิน ซึ่งเป็นสารลดแรงตึงผิว ซึ่งสอดคล้องกับการรายงานของฮาซาและคณะปี คศสองพันสิบสอง ณัฐวี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และกรมวิทยาศาสตร์บริการ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ยังได้รายงานไว้ว่า สารซาโปนินสามารถพบได้ในพืชวงศ์ โซลานาซีอี อะเซราซีอี ออเรียซีอี และเลกูมินีซีอี แคนซาฟินิโอเดียอี เมื่อนำไปทดสอบซาโปนินไกลโคไซด์โดยหยดกรดซัลฟิวริกและหยดโซเดียมไบคาร์บอเนต พบว่าทั้งสามสารเป็นซาโปนินไกลโคไซด์ เนื่องจากซาโปนินไกลโคไซด์ฟองจะทนกรดและเสียสภาพในเบส ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของมณีรัตน์และคณะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อทดสอบความสามารถในการทำสารจับใบ พบว่าทั้งสามสารมีความสามารถใกล้เคียงกับสารจับใบที่วางขายตามท้องตลาด คือ มีละอองขนาดเล็กจับติดกับใบ และมีความมันวาว ซึ่งสอดคล้องกับการรายงานของอัมพร คล้ายแก้ว ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สารจับใบที่ดีต้องมีละอองขนาดเล็กจับติดกับใบได้ดี ซึ่งจะทำให้การให้ปุ๋ยหรือฮอร์โมนทางใบได้ดีมีประสิทธิภาพ การใช้ซาโปนินในทางเกษตรยังมีข้อดีอีกมากมาย เช่น มีประสิทธิภาพในการต้านเชื้อราที่ก่อให้เกิดโรคพืช ซึ่งได้มีการรายงานไว้จากกรมวิทยาศาสตร์บริการ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม งานวิจัยของสัมฤทธิ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยที่ซาโปนินจะแทรกไปในรูเล็กๆบนเซลล์เมมเบรนของเชื้อรา นอกจากนี้ซาโปนินยังเป็นพิษต่อสัตว์เลือดเย็น พวกหอย และสัตว์หายใจด้วยเหงือก ทำให้เกิดอัมพาต จึงนิยมนำมาทำเป็นยาเบื่อหอยที่เป็นศัตรูพืช จากการรายงานของชมพูนุชและคณะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สารสกัดซาโปนินจากกากชามีผลต่อสัตว์เลือดอุ่นค่อนข้างต่ำ และเป็นพิษต่อสัตว์เลือดเย็นสูง
ดังนั้นการนำฝักราชพฤกษ์มาใช้ประโยชน์ในการเกษตรนั้น จะเป็นการลดต้นทุนการผลิต ทำให้เกษตรกรมีผลกำไรมากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่สามารถหาง่าย สามารถนำมาทำเป็นสารจับใบเพื่อในการเกษตรที่ใช้ได้จริงค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ